สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้ พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด
เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
แป้งสอนสวรรค์วงสัญญาค่ะ
ลูกหมูฤดีมาศบุตรศิริค่ะ
ลูกหมูทำอะไรคะเนี่ย
ถ่ายรูปพี่แป้งอยู่ไงคะ แต่เห็นถือกล้องอย่างนี้เนี่ยถือไปนานๆก็แอบเมื่อยเหมือนกันนะคะ
นี่เลยค่ะ ล่าสุดเขาได้มีการผลิตกล้องที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกขึ้นมาแล้วนะคะ มีขนาดเพียงเท่าเม็ดทรายแค่นี้เองค่ะ แล้วแน่นอนว่าน้ำหนักของมันเนี่ยเบาแน่ๆค่ะ
ขนาดเท่าเม็ดทรายแค่นี้มันจะมีจริงเหรอคะ แล้วถ้ามีจริงเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างคะเนี่ยพี่แป้ง
ถึงกล้องจะมีขนาดจิ๋วนะคะ แต่ว่าความสามารถเนี่ยไม่จิ๋วเลย เราไปทำความรู้จักกับเจ้ากล้องตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีของเราพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ไม่เว้นแม้กระทั่งกล้อง อย่างที่เห็นกันนะคะว่า พัฒนาการของกล้องบนโทรศัพท์ก้าวหน้าไปอย่างมาก จนแทบจะลืมกล้องขนาดใหญ่ ๆ อย่าง DSLR กันไปเลยทีเดียว แต่ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเจ้ากล้อง OV 6948 ของบริษัท OmniVision ซึ่งถูกเปิดตัวว่าเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก มันถูกบันทึกเป็นสถิติโลกโดย Guinness World Record ในความเล็กจิ๋วด้วยขนาดเพียง 0.575 คูณ 0.575 คูณ 0.232 มิลลิเมตร หรือมีขนาดเล็กแทบจะไม่ต่างจากขนาดของเม็ดทรายค่ะ แม้ว่าจะมีขนาดเล็กมาก แต่ความสามารถของกล้องจิ๋วอันนี้ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ มันสามารถถ่ายวิดีโอมุมกว้าง super wide 120 องศา ที่ความละเอียด 200 คูณ 200 บนความลื่นไหล 30 ภาพต่อวินาที และเบื้องหลังความสามารถนี้คือเซ็นเซอร์ขนาดจิ๋วที่พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะ มันเป็นแบบ RGB Bayer มีความละเอียดอยู่ที่ 40,000 พิกเซล โดยแต่ละพิกเซลมีขนาดเพียง 1.75 ไมโครเมตร สามารถใช้ติดต่อกันได้เป็นเวลานาน เนื่องจากมันใช้พลังงานน้อย จึงส่งผลให้ไม่เกิดความร้อนนั่นเองค่ะ และกล้องตัวนี้ก็จะถูกนำไปใช้ในทางการแพทย์ เช่นสอดส่องหาความผิดปกติในเส้นเลือด หรือเอาไปใช้ช่วยในการผ่าตัดแบบส่องกล้องกับอวัยวะบางส่วนที่สำคัญ อย่างการผ่าตัดสมอง ผ่าตัดกระดูกสันหลัง ผ่าตัดหัวใจ ผ่าตัดเส้นเลือดเป็นต้นค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะ แบบนี้วงการแพทย์ก็สบายเลยนะคะ ที่ได้เทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ไปใช้กัน
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าต้องเก็บให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่ากล้องมีขนาดเล็กแบบนี้ ถ้าทำตกลงไปอ่ะต้องหาไม่เจอแน่ๆเลยล่ะค่ะ เอ๊ะ นิ้วนั่นไปโดนอะไรบาดมาคะเนี่ยลูกหมู
อุ้ยเป็นแผลได้ไงอ่ะ
แบบนี้ต้องใส่ยาทำแผลนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอตัวไปทำแผลก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงสาระน่ารู้กันช่วงหน้าค่ะ